สวัสดี FC เมื่อเช้าก็อยู่หน้าบ้าน ตอนนี้แดด FC เอ้ย ดูแดด โอ้ย นะ โอ้โห พี่นัทอยู่ที่นี่ พี่นัทไม่ผิดหวังเลย FC ดูมะละกอค่อยนะ FC กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะ มะละกอพี่นัทนี่ ไทยอุดรนี่หมดแล้วเห็นไหม และนางก็ไม่เด็ดขั้วทิ้งนะ นี่ เราเอาไว้ให้นกหนูก็ลอกกิน เรากินไม่ทันนี่ ออกเยอะเลย เฮ้ย เราไม่ผิดหวังจริงๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่เราลอยนี่ FC รอกล้วยร้อยหวีของพี่เขียวนะ FC โอ้โห อยู่ที่นี่นะ มีความสุขกันไหมคุณห่านนะคะ ตรงนี้ก็ร่มอยู่นะ เดี๋ยวพี่นัทจะตักน้ำให้ห่านก่อนเด้อ ฮัลโหล สบายดีไหม มาโชว์ตัวหน่อยเร็วมา เดี๋ยวแม่เก็บผักบุ้งให้นะ เดี๋ยวเก็บผักบุ้งให้นะ เดี๋ยวตักน้ำให้นะ นี่แหละ วันๆของอีเป็ด โอ้ยนะ บ่ได้ยาก โอ้ อันนี้มันน้อยโพดนะ เนี่ย อยู่กับเป็ด อยู่กับห่าน คุณห่าน ห่านจ๋า เอาน้ำบ่ เดี๋ยวค่อยสิหาน้ำให้เจ้าเด้อ ค่อยเดินไม่ดี เดี๋ยวค่อยสิตก เจ้าได้มีน้ำเล่น เมื่อคืนฝนตก น้ำได้เยอะหน่อย เอ๊บ อ้าว เราจะตักน้ำให้คุณห่านกัน เราอยู่นี่ เราไม่ผิดหวัง เรามีงานทำเยอะแยะ มา มา คุณห่านมา คุณห่าน เร็ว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  เร็ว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  นี่ จะใส่น้ำให้นาง มาเร็วเร็ว มาไล่แมงวันกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่นัทจะไปเอาอะไรสิ่งหนึ่งนะ FC ด้วยนะ ที่เราเลี้ยงเอาไว้ มาให้ห่านกันด้วย โอเค โอเค รอเดี๋ยว นี่ มาแล้ว อาหารเสริมของห่านนะ FC เออ มานั่งรอกันสิ แม่มีอะไรให้กินนะ เราเลี้ยงแหนนะ เขาเรียกแหนบอกนะคะ เราเลี้ยงแหนเอาไว้ในนี้นะคะ พี่ๆ เขาก็จะมากินเอง นี่ เอา ใครจะกินก็กิน โอเค นี่เราก็จะเลี้ยงเอาไว้นะ เราเลี้ยงแหนไว้ในโอ่งแล้วเราไปตักนะ เดี๋ยวพวกนางก็จะมากินเอง โอเค นี่นะ เดี๋ยวนางก็จะมากินเอง เราก็จะใส่อ่างน้อยไว้นะ นางมากินน้ำ นางมาเล่น เดี๋ยวนางก็กิน เอาเลย เอาเลย ตามสบาย โอเค โอเค ห่านไม่ร้อน ห่านไม่ร้อน โอเค ห่านก็ไม่ร้องอ่ะ ห่านต้องร้องห่านห่าน ไม่ใช่ร้องกาบกาบเหมือนเป็ด เราเป็นห่าน นี่เห็นไหม โตขึ้นเยอะไหม FC เดือนหนึ่งแล้ว นี่ห่านน้อยของพี่นัทนะ พี่นัทไม่ผิดหวังหรอกนะคะ ที่เลือกจะมาอยู่ที่นี่นะคะ FC เนาะ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะคะ เออ เนาะ เพราะว่ามันเห็นแล้วมันก็ชื่นใจอ่ะ ปลูกอะไรมันก็ขึ้นไงนะ เพราะว่ามันมีน้ำมีอะไรเนาะ เราภูมิใจเด้พี่นะ เมื่อก่อนเราคิดอะ ปลูกมะละกอที่บ้านเก่าก็ ไม่ทันได้โตนี่ ดอกแคพี่นัทก็กินซะหมดต้นแล้ว FC ถั่วพูก็ได้เอาไปให้พวกเพื่อนบ้านนะคะ รอบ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 ข้างนี่มากินแหละนะ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม นี่ ห่านเห็นแหนแล้วนี่ นี่ นี่ เห็นไหมมันอยู่ในเนี้ย กินซะลูก เออ เอาแหนมาให้ แล้วก็เลี้ยงแหนไว้ในโอ่งนะ แล้วก็ถึงเวลาก็ตักมาให้นาง แหนจะโตไม่ทันนางกินกันแล้ว นี่นี่นี่ อยู่ในนี่ด้วย ได้แข็งแรงเร็วๆ ตัวใหญ่แค่ไหนเป็ดกับห่านพี่นัทนะ เออ โตแล้วนะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีไข่ให้กิน แต่ห่านน่ะ เสียชีวิตไปหนึ่งตัวนะ เพราะพี่โมจิ หลุดออกมาพี่โมจิล่อซะ โมจิมันเด็กขี้ดื้อ อ่ะกินไปกินไปลูกกินไป แม่ไม่ทำอะไรเรากินไป กินไปกินไป โอเค โอเค กินไปกินไป เดี๋ยวถ้าได้ขายของแล้วก็ไม่ได้มี ก็จะเอาเศษอาหารเนาะมาให้เจ้ากินนั่นแหละ เออ ตอนนี้เจ้าก็กินพวกนี้ไปก่อน เออ ขายของก็จะเศษผักเศษหญ้านะที่เก็บนะ ที่เลือกที่คัดและจากร้านมาให้เจ้ากินกัน เออ เป็นไงล่ะพี่ วันนี้ก็น่าจะร้อนเปรี้ยงๆ ร้อนมากเลยล่ะ FC เฮ้ย แดดเป็นแดดฟ้าเป็นฟ้านะคะ ค่อยก็นะ พามาดูห่านนะ พี่นัทก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่มีคลิปแต่ในบ้านเนาะ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ พี่ๆออกไปก็ไม่รู้จะไปไหนกันนะคะ ก็นี่แหละนะ เป็ดเรามีสามนะคะ เป็ดเรามีสาม ห่านเรามีตัวหนึ่ง โอเค นี่ กินน้ำ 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 กินเสร็จแล้วก็มากินน้ำ โอเค เนี่ยแหละ มันมีความสุขกันแหน นางก็จะได้กินแหนกินข้าว โอเค เอาแหนมาใส่ไว้ให้ ไทยอุดรก็พักผ่อนตามอัธยาศัย เราภูมิใจเด้ เราไม่ผิดหวังเด้ FC ดูสิ ต้นนี้เราจะไม่ผิดหวัง เพราะว่าต้นนี้ทีแรกเรานึกว่ามันเป็นตัวผู้ มันไม่ออกลูก ตอนนี้มันออกลูกแล้ว โอ้ เราใจชื้นขึ้นมาหน่อยมันออกลูกแล้วนะ นี่ แค่ต้นนี้ก็กินไม่หมดแล้ว ไว้ให้นกหนูหมูมีปีกกินนะ บ่แย่งกันบ่แย่งกันลูกบ่แย่งกัน บ่ผิดกันโอ้ยได้อะไรแหละนะอ๋อได้ไส้เดือน โอ้ไปเอาไส้เดือนมาจากไหนลูก แบ่งกันลูก ทะเลาะกันทะเลาะกัน โอเคโอเค พริกเราก็ยังอยู่อุดมสมบูรณ์ดีนะ นี่ลูกเชอรี่นี้เมื่อวานเก็บไป4ลูกนะ ได้กินลูกแล้วนะพี่ ฝรั่งก็ใกล้จะได้กินแล้ว กินไปกินไปบ่ทะเลาะกันนะ ฝรั่งก็ออกลูกรุ่นที่2แล้วนะ ได้กินไปลูกคือกินไม่หมดมะม่วงอ่ะแค่2ต้นยังกินไม่หมดเลยพี่แล้วอีกหน่อยถ้ามะม่วงมันเต็มบ้านสงสัยต้องเอาไปขายได้เนาะ กินไม่หมดนะแค่2ต้นที่ FC เห็นถ่ายให้เห็นน่ะ แล้วฝรั่งนี่ก็คือเก็บรุ่นแรกอ่ะเก็บให้พวกพ่อจันพวกอะไรเนี่ย เยอะมากนะ โอเค อร่อยไหมนะ อร่อยไหม อร่อยใหญ่เลยเฮ้ย FC กินแหนอร่อยใหญ่ โอเค ลอยลอยลอยฟินฟินฟิน โอเค ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้ พี่นัทก็ไม่ได้มีอะไรหรอกอยู่ในบ้านเนี่ยหัวถึกอยู่เนี่ย หัวถึกแดดร้อนไปแล้วนะ เราก็นี่รอวันเดี๋ยวเราเอามาแบ่งกันเนาะ FC รอวันที่กล้วย100หวี FC ยังไม่โตเท่าไหร่นะ นางยังจะสิ้นสุดที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะแต่นางจะ ลูกไม่ใหญ่หรอก ก็ลูกใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงประมาณนั้นนะ ใหญ่ ก็ต้องมันต้องใช้เวลา เนี่ยแหละ เลี้ยงไว้ไป แม่ไปแล้วนะบ๊ายบายนะไปแล้ว FC ร้อนมากวันนี้นะคะทำภารกิจช่วงเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าที่พี่นัทเนาะบ๊ายบาย